พูดและพูดตาโต เอาพูดตาเจอค่ะแม่
สวยมากอ่ะ
มันมองกล้องด้วยเหรอคะ
ค่ะไปดูตัวอื่นมีอะไรอีกอุ้ยมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไร ดักดักเป็ดเป็ด เป็ดไหม มีอะไรอีกัวน่า อีน่ากลัว กลัวหน้าไหม นี่นกแก้วมี่ นกแก้ว
นี่ตัวอะไร
อันนี้อีกัวน่าค่ะ แต่อย่าจับเขานะคะอีกัวน่า นู่นนก
แม่ค่ะจับได้ไหมอันเนี้ย
นกแก้วเขาให้เราจับที่ไหนเรา เขาโชว์ตัวเฉยๆ แพะนู่นแพะ นี่เห็นแพะยัง เห็นแพะยังแพะเออนู่นน่ะเขาจะคุยกับหนูอ่ะ อุ้ยนกสวยทั้งนั้นเลยนี่ นี่เนมี่น้องกวาง กวางไหมเนี่ยกวางตัวจริง มาแล้วนี่มาแล้วกวาง ให้อาหารน้องกวางไหมคะนก อุ้ยร้องกันใหญ่เลย นี่มีทั้งเต่ามีทั้งนี่เลย
มีหมูด้วย ไป
มีปลาด้วยค่ะ อุ้ยตื่นตาตื่นใจนี่กุ้ง อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะหนูอะไรเนี่ย
คาปิบาร่า
<laughs> คาปิบาร่า ใช่ไหมไหนไปดูใกล้ๆซิใช่คาปิบาร่าเหรอ ดูดีๆซิใช่คาปิบาร่าเหรอ
แม่ขอ
เขาจะมับหนูเปล่า เขาให้จับเปล่า ดูตัวนี้มันไปแอบสิ
ให้ดมเหรอ
เออ ต้องให้เขาดมมือ อ่ะ หนูให้เขาดมมือสิอ่ะ
ทำไมเขาตาเป็นสีเขียวอ่ะ
ตาเขาเป็นสีแดง เอาให้เขาดมมือ หนูให้เขาดมมือสิอ่ะ
กัดเลยกัดเลยกัดเลย อ่า
<laughs> อย่าไปหลอกลูกสิ
ดมหน้าเลย
นู่นกระต่ายนู่น
นี่กระต่ายสีอะไรนี่ ว้าว ให้อาหารเขาไหมล่ะ อ๋อ ถอดเม็ด
แล้วตามมันในนี้เลยใช่ไหมคะ
นู่นลูกอะไรนู่น ไปดู นู่นข้างในกรงนู่นเห็นไหมน่ะตัวอะไร
นี่อะไรไก่อะไรเนี่ย ไก่ไง
กรง
ไก่กู้ ไก่อะไรอะไก่บิน อุ้ยมีนกฮูกตัวยักษ์ ฮูกยักษ์ นู่น นู่น เธอนั่นแคทเมียปะ
จับไม่ได้หรอ
เขาไม่ได้ให้เราจับอะ
ตัวก็ผีดำ
แคทเมียปะ แคทเมียไหม ใช่แคทเมียไหม
นี่
เอารอก่อน รอมันมาก่อนครับ แคทเมียไหม ห้ามจับ ห้ามจับ บอกห้ามจับ
คาปิบาร่า
แต่ สวยมาก ถ่ายรูปกับนกฮูกไหมเธอ นี่ถ่ายรูปกับนกฮูกไหม
อ้าวตัวนี้มาจากไหนเนี่ยตัวนี้
อ้าวนี่มายังไงเนี่ย
มาจากไหนเนี่ยตัวนี้มาจากไหน
นี่ไง คาปิบาร่า เจอคาปิบาร่าแล้วมี่ นี่ไง ตัวใหญ่แล้วคาปิบาร่าเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยเกาะ เกาะไหม
ไม่ต่อหรอก เขาเดินอยู่นี่แหละ
เกาะไหม เกาะเราไหมเธอ มา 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 มาวะ มาไหม
แม่ค่ะเรือเขาไม่ให้อุ้มอ่ะ
เราอุ้มอะไรเราเดินดูนกนี่ ฮูก นี่แพะ นี่ร้องดังเชียว โอ้ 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 <laughs>
มันถูกเล็กอยู่
นี่แพะ แพะ Remi แพะ เอาซื้ออาหารให้น้องไหมล่ะ
เอาอาหารให้น้อง
อืม
หนูซื้ออาหารให้น้อง
กัดเลยปล่อยลูกปล่อยให้มันกัดเลยไปนี่ หน้าปากแล้วไป
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์นิ่มๆอ่ะ มันเป็นลมไง
มีลิ้นด้วย
เป็นแบบเป่าลมน่ะ
มีลิ้นด้วย
อันนกอะไรคะ นกอะไรนี่นกอะไร นกเหมือนนกเกี่ยวเลยอะ เธอแรคคูน เอมี่ดูแรคคูนไหมลูก โอ้โหดูท่านอนทาง ร้อนนะดิ มี่ดูแรคคูน
ร้อน
เออนอนเกาะกรงอ้าปากแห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 กเลย
ไป
ไปอันนู้นกรงอะไรอันนู้นกรงอะไรหนู ตัวอะไรตัวอะไรลูก ดูดิ ตัวอะไรน่ะ
นี่ไม่เอาไม่เอา
หนู หนูเหรอ หนูตุ้นเหรอ หนูตุ้น
บอกพี่รู้ทันที เพราะว่าพี่ปล่อยให้เขาบินด้วย